มีใบด้วย <coughs> โดน ไม่ได้แดกบอกเลยเฮีย
สวย
นี่ฝีมือกู <laughs> ฝีมือกู <laughs> ยึกขวาดิ นายต้องวิ่งไปป่วนให้มันวิ่งฉีกออกมาลิง วิ่งไปป่วนให้มันวิ่งฉีกออกมาแค่นั้นแหละถูกต้องเลย <coughs> มอบเลย มามอบเลย <laughs> มอบ พี่กดมิดด้ามนะครับน้องๆ มา บอกเลยต้องโดนสักตัวนึงอ่ะ <laughs> ต้องโดนสักตัวนึงอ่ะ <laughs> เหลี่ยมเมื่อกี้มันต้องโดนอ่ะกูบอกเลย <laughs> ไม่โดนกูให้ทืบเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย เหลี่ยมแม่งน่าเย็กมากอ่ะไอ้สัส ถูกต้อง โอ้เชชู <coughs> ลิงเบล
โอ้ ไอ้ค่ะ ก็แปลเป็นคอยไม่ได้เนี่ยตอนแปลเป็นเชสอะ
เข้าใจ <coughs> มามอบมา
ร่างนั้นมันสู้ไม่ได้อะ
<laughs> ระดับกูแล้วโอ้โห
I'm coming my friends
ไอ้เหี้ย เฮ้ย อะไรนะ
สายอยู่
อ๋อ โอเคโอเค
เข้านะ
โอ้ <coughs> โอ้มานาหมดสวยลิง เย้เค
<laughs> ลืมไปว่ามันมีแฟน
ฮิวไว้หน่อยฮิวไว้หน่อยลิงฮิวไว้หน่อยฮิว
ได้ได้
โอ้ วู้ฮู้อะไรวะ ไงดึงคมๆมาเกมนี้
สุดยอด
นี่ไงดึงคมๆไง <laughs> กูยังดึงไม่พลาดเลยนะ <laughs> เฮ้ย
กูล็อกมีดึงกูล็อกถึงดึงแล้วเดี๋ยวกู
ยัง คือตอนเนี้ยมีดึงกับมีได้เว้ยมานาไม่พอ
อ๋อโอเค
<laughs> มานาต่ำจัดอุ้ย อ้าว
ไม่อะไรนี่
โอเคได้เลย
โยน
<coughs> น่าจะอยากซื้อของ เราไปตายนะ อุ้ย อย่า
มันเอาหมดแล้ว
เอ้ยโอเคได้ โอ้ สปาร์คแมม เคพีมอนว่ะ ฮิว โอ้ยอีขอฮิวนะ โอ้ fuck <coughs> เจส come here dude โอเค เฮียตามเกือบไม่ทัน เมื่อกี้ไม่มีแฟลชนี่ตามไม่ทันเลย
ครับ
Everybody want to be my enemy Oh the misery <laughs>
กูแบบว่าคือแบบสตันรวมกันนี่เป็นวิ
ปั่นจัดอะไอ้เหี้ย โคตรใส่ปั่น
เป็นวิอะบอกเลย
มา
โอ้ย
คำเฮียดูด สวยดิต่อแรก เปิดเก็ต
มาละ
มาแล้วกูไม่มีมานา
เลเดียนวอร์เมอร์
<coughs> Coming มานี่แหละ <laughs> You can run but you can hide dude <laughs> แตกมา
ฝั่งเราวิธีเปิดมันยากไปหน่อยนะต้องรอโอนหนึ่งอ่ะ
ใช่ <coughs> เอางี้แล้วกัน โอ้โหเชี่ยโอ้
โอ้ย
โอ้
อันติดหมดเวลาก่อนนะเมื่อกี้
โอ้โห <laughs> เสียดาย sorry sorry มันกลัวสิ่งนักดึง
ไม่เจอกูหรอก กูละอยู่โคตรมุม
<coughs> บาย <laughs> โปรโตเบลก็อด <laughs> ไอ้เหี้ยสตาร์ <laughs> ของดีจะจัด <coughs> มานี่มา <laughs> โคตรอย่างแม่น ว่าถึงว่าคือว่ะ my friend
ไปเลย เอาเลยเวลาเดี๋ยวรอคีย์เข้าก่อน
เอาเลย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  โอ้ โห
โอเค
โอเคตีป้อมสวยอะไรฮะ <laughs> It's time dude
แล้วก็เละเทะ
นี่มัน การไดอะไรครับเนี่ย โอ้โห
AOE อ่ะมันต้องแบบติดคอมโบอ่ะว่า
จริง
เดี๋ยวมันก็จับ
เอายอมเลยเรียบร้อย
ตายทีละตัว
ก็
มันยังไม่เหรอ
จี มันง่ายไปว่ะไอ้เหี้ย